เออแล้วที่เองคุยกับพี่เรื่องรวมอะระหว่างที่มันเคลียร์เสร็จแล้วถ้าแบบชียังรับคนอยู่อะน้องๆอาจจะแบบทางน้องมันว่างนะพี่อาจจะส่งไปฝึกงานไปอยู่ด้วย
อะไรนะติดปัญหาตรงเรื่องชื่อแก๊งใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ที่พี่บอกว่าถ้าเราจะรวมอะอีกอย่างพี่ก็ไม่ค่อยอยากให้ชื่อเสาร์อาทิตย์หายเหมือนที่เองไม่อยากให้ชื่อ DG หายนั่นแหละ
ใช่ใช่ DGXZ ก็ได้พี่หรือ ZXDG อะไรเงี้ยมันน่าจะ work ป่ะพี่
D&S เออรอ JK ออกก่อนแล้วเราค่อยรวมเดี๋ยวดูเพราะว่าตอนนั้นเราน่าจะเคลียร์อะไรเสร็จอะเราน่าจะรู้ว่าเราเหลือกันกี่คนอะไรเงี้ย อ๋อแล้วแดนนี่มาตอนไหนนะคะพี่โนเลมจะได้มาเอาเงิน
เออ เดี๋ยวอีกสักพักก็ได้มามั้ง
เล็มขอเบอร์ไว้ก่อนก็ได้
567ครับ
แป๊บนึงนะ567
ฮัลโหลน้อง
ฮัลโหลพี่เลมครับพี่
เออ
ตอนนี้พี่ปล่อยรถเช่าสักคันสองคันไหมพี่
รถเช่าเหรอ
เอามาขายยา
เช่าได้นะเพราะพี่กำลังฮะเช่าไปขายยาเนี่ยนะไอชิ
มันไม่ใช่แล้วแบบ
ครับพี่ผมไม่มีรถอะไรกันเลยพี่
เช่าไปขายยาคืออะไรวะ
มาขายยาครับพี่
ทำไมอะแล้วพวกแท็กมันขายไม่ได้เหรอ
แก๊งผมมีแท็กกันแค่สองคันเองพี่เพราะคนใหม่หมดเลยครับพี่
ขายไม่ได้แล้วตำรวจโอพีเกินพี่
เองจะเช่าแบบไหนอะคือเช่าแบบเป็นรายวันเงี้ยเหรอ หรือว่ารายอาทิตย์เงี้ยเหรอ
อ่าต้องดูก่อนว่าเพราะว่าผมโทรมาถามเผื่อแบบเผื่อพี่ไม่ได้ปล่อยไงพี่
อ๋อ
พี่ปล่อยคันไหนมั่งอะพี่เพราะว่าผมจะรู้ว่าพี่ปล่อยคันไหนมั่ง
หมายถึงปล่อยแบบให้เช่าเงี้ยเหรอ
ครับพี่
เดี๋ยวพี่ต้องดูก่อนว่ารถมันเหลือกี่คันอะตอนนี้พี่ยังเคลียร์อะไรไม่ค่อยเสร็จเลยชี้ยังแบบ รอขายบ้านอยู่ยังเคลียร์รอเคลียร์คนอยู่อะเออแล้วที่เองคุยกับพี่เรื่องรวมอะ ที่เองคุยกับพี่เรื่องรวมคือยังไงนะ
ครับ อ่าพี่อยู่ไหนผมไปหาไหมพี่
พี่กำลังกลับบ้านอะชิ
บ้านแซดใช่ไหมพี่
เรื่องบ้านเขาหรือเปล่าพี่
ใช่ใช่ใช่
ผมไปหาบ้านก็ได้ครับพี่
โอเคโอเค
ครับสวัสดีครับ
ตอนซิกซี่เขาไอ้นี่ด้วยเหรอ
เนี่ยออปติมัสรถใครอ่ะ
ซิงเชียว ซิงเชียวนะ
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างเรา
ตอนนี้เหรอพี่ ตอนนี้ก็มีคนใหม่หมดเลยพี่แบบใหม่80-90%นะพี่
ใช่ใช่
เพราะว่าคนเก่ามีแค่ห้าคนเองครับพี่
อันนี้คือกลับมาทำแบบจริงจังแล้วเหรอ
ใช่ใช่ผมกลับมาทำจริงจังครับพี่เพราะว่า ตอนแรกอะผมอะก็จะย้ายแล้วพี่แต่ว่า ก็แบบอยากกลับมาทำผมก็เลยทิ้งที่นู่นมาทำที่นี่ใหม่ ก็เลยกลับมาทำใหม่หมดเลยครับพี่
อืม แล้วทำกับใครบ้างอะ
อันนี้เหรอก็มีพี่โซมีโซอี้ใช่ครับ
ลูกโซ่เหรอ อ๋อ แลบ๊อบไม่กลับเหรอ
บอกไม่กลับครับพี่ ผมคุยกับแกแล้วแกบอกไม่กลับ อาจจะดูห่างๆแต่ว่าแกก็ไม่กลับ
ที่เองบอกมี16อะนะตอนนี้ยัง16อยู่ปะ
อ่าตอนนี้เป็นประมาณ20แล้วครับพี่แต่ว่าจะมีออกหนึ่งครับพี่ ออกหนึ่งคือพัก
ไอลอยไอลอยไอลอยไปอยู่กับพวกเองใช่ไหม
ใช่ใช่ผมบอกให้ไปคุยกับพี่เลม
เออมันมาคุยแล้วแต่มันประเด็นคือมันไม่ยอมลาคนอื่นเลย มาบอกพี่คนเดียวไม่ได้บอกใครเลย
เพราะผมบอกน้องมันว่าให้มาคุยกับพี่เลมเลยแล้วน้องบอกว่าอย่าคุยกับรองเฮดก็ได้ครับ บอกน้องบอกอย่างนี้
อืม อืมน่าตีนะไอลอยอะ
เนี่ยเพิ่งขึ้นเมื่อกี้นี่โทรไป โทรเขาทักมาหาผม เขาบอกว่ามาคุยกับรองเฮดรองเฮดของแซด เออก็ออกได้เลย ผมไปถามว่าไม่คุยกับพี่เลมก่อนเหรอ น้องบอกว่าคุยกับรองเฮดได้
อืมจริงๆไม่ได้หรอกเพราะสุดท้ายพี่ซันก็เรียกพี่มาคุยนั่นแหละ
ใช่ใช่เพราะผมรู้ไงพี่
ตอนนี้พี่กำลังขายบ้านแต่ว่าใกล้จะโอนแล้วแหละรอเสียไม่ได้อยู่อีกงวดนึงก็โอนบ้านแล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็
แล้วเรื่อง ครับพี่
พี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะเหลือกี่คนหรืออะไรยังไง แต่ถ้าระหว่างที่มันเคลียร์เสร็จแล้วถ้าแบบชี้ยังรับคนอยู่อ่ะน้องๆอาจจะแบบทางน้องมันว่างนะพี่อาจจะส่งไปฝึกงานไปอยู่ด้วยก็ได้
ได้ได้พี่เพราะว่าตอนนี้คนใหม่มันหมดเลยไงพี่แต่ว่าแบบ มันก็ต้องแบบเดี๋ยวปรับเข้าหากันนะพี่
อืมอืมอืม
เพราะว่าบางคนอ่ะก็ต้องผมก็ต้องพูดว่า บางคนมันแบบมีแค่ฉลามอันนึงใช่ไหมบัตรไม่มี วอลไม่มีผมก็ต้องเป็นคนหาอะไรเงี้ยมันก็ อาจจะหนักตรงนี้นิดนึงแต่ว่า น้องมันมีไฟกันนะพี่คนที่เข้ามาอะไรเงี้ย แต่ถามว่าหลังจบ LK ออะอาจจะมีคนออกไหม อาจจะมีพี่เพราะว่า มันจะมีแบบ คนที่แบบ อันนี้อยู่อะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ส่งนู่นส่งนี่อยู่อะ
อ่าอ่าเพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่ฟื้นอยู่ดีอ่า
ถ้าแต่มันเอาออกตอนนี้ไม่ทันไง ใช่ใช่
เข้าใจ
ผมก็เลยมาถามก่อนว่ามีแบบ
ก็ เดี๋ยวดู
เพราะตอนนี้ผมขาดค่ารถไงพี่เพราะว่า ให้ผมให้น้องมันปล่อยยากันอะ5,000 ขวด2 วันอะแต่มันไม่ลดกันนะพี่
เรื่องรถอ่ะแต่รถพี่มันค่อนข้างก่ำนะ
ลองลองได้ไหมพี่เพราะว่า
แท็กมันก่ำอ่ะ
ตอนน้องมันไม่มีรถกันเลยพี่ผมก็มีคันเนี้ย
ไม่แล้วถ้าเองเช่าเองจะเช่ายังไงอ่ะจะเช่ารายวันเหรอ
แล้วก็มีของลุงคันหนึ่ง ตอนนี้อาจจะเช่ารายวันก่อนครับพี่แต่ว่าส่วน story มาก็ อาจจะดูก่อนครับ
อ่าอ่า ถ้าเช่าอ่ะเช่าได้เดี๋ยวไปทำสัญญาที่ทีซีถ้าเช่าไปขายยาหรืออะไรเงี้ย
ตอนพี่คือผมอะแต่ครั้งที่แล้วที่พี่บอกว่า
เดี๋ยวดูว่ายังไง
อะไรนะติดปัญหาตรงเรื่องชื่อแก๊งใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ที่พี่บอกว่าถ้าเราจะรวมอ่ะอีกอย่างพี่ก็ไม่ค่อยอยากให้ชื่อเสาร์อาทิตย์หายเหมือนที่เองไม่อยากให้ชื่อ DG หายนั่นแหละ
ใช่ใช่ มันก็มันมี มันก็แบบว่าถ้าจะเอาชื่อไว้มันก็จะเป็นแบบประมาณว่า มันก็จะเป็นตรงตัวเลยพี่แบบ DG SAT อะไรอย่างเงี้ยพี่ หรือไม่ก็ต้องหาคำใหม่ที่แบบว่า ความหมายมันแบบคล้ายๆกันนะพี่
ดากอนแซดเงี้ยดีจีแซดดากอนแซด
พี่ ตั้งชื่อพี่โคตรแปลกอ่ะ
มันตรงเกินไปปะ
มันตรงไป
DGXZ ก็ได้พี่หรือ ZXDG อะไรเงี้ยมันน่าจะ work ป่ะพี่
D&S
LD อันนี้ก็ได้นะพี่
เดี๋ยวว่ากันชินั่นแหละเออ
ได้ได้พี่
แต่เรื่องรถอ่ะเดี๋ยวถ้าเองจะเอาเดี๋ยวรอวันนี้เดี๋ยวพี่คุยอีกทีนึงว่ายังไงดีเฮ้ยไม่วันนี้ก็ต้องพรุ่งนี้ว่ะเพราะวันนี้รู้สึกเหมือนพี่ซันจะไม่มาแล้วพี่ไม่ได้วอลบ้านแล้วด้วยเดี๋ยวต้องรอ
ได้ได้ได้ครับพี่
จีมา
ได้ได้
แล้วถ้าพี่ปล่อยพี่ชอบปล่อยวันละเท่าไหร่ครับพี่
เห็นเขาบอกว่าขนาดรถ300 โลเขาปล่อยอาทิตย์ละเท่าไหร่วะเอ้ยเขาปล่อยวันละเท่าไหร่วะ
50,000 พี่
100,000เหรอหรือ 50,000
50,000 100,000ประมาณนั้นแหละ เหมือนเรือตันผมเช่าวันละ 50,000 อ่ะ
ต่อคันนะ ต่อคันใช่ไหม
ใช่พี่
เจ้าเองจะจ่ายไหวเหรอ
เหมือนเรือตันผมเช่าวันละ50,000ต่อวันเงี้ย
ไหวไหวพี่ผมเอารถซิ่งพี่
อ๋อโอเคเอากี่คันอะ
ก็ตอนนี้
แต่ก่อนตีกันมันจัดแค้นกันว่า DG ปัจจุบันละกันละ
ต้องถามว่าพี่มีกี่คันนะพี่
ไม่ถ้าเอารถซิ่งต้องดูด้วยว่ารถแบบไหนถ้าเป็นรถประมูลอ่ะน้อย รถประมูลอ่ะไม่เยอะหรอก แล้วพวกแท็กอะมีอยู่
แปดไม่ก็ 48ก็ได้พี่
แต่ มันแท็กมันก็ไม่ได้โหดมากอะของพี่อะมันแบบ มันกำอะใช่ป่ะแก๊ปอันนี้ใครอะ ใครอะ
ก็ C8 ดีๆก็มีพี่แล้วก็แท็กมันมีไม่เยอะที่ดีๆอ่ะ
ใครอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
หน้าบัก เลยไม่รู้ว่าใครหน้าแมนมาก เจ๊ไข่แน่เลย
โอ้โหชัดเลย
สวัสดีค่ะสโนไวท์เอง
สโนไวท์
จะลู่อะ
คนแค้หายไปไหนอ่ะ
นั่นแหละที่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่รอ
หาอยู่ให้ครบเจ็ดคนเลย
รอไอ้นี่ก่อนรอประชุมก่อน
ได้ได้ครับพี่
เดี๋ยวบอกให้ว่าเออคันไหนให้เช่าได้บ้าง
ได้ครับพี่ขอบคุณครับพี่
โอเคครับว่ากันเดี๋ยวว่ากันชิบะ
ครับ ครับพี่ครับพี่ขอบคุณครับพี่
โอเคครับ
ทำอะไรอะบอสไม่เจอตั้งหลายวันเลยนะเนี่ย
ไปทีซีมาเจ้คุยกับโคอิมาเขา
อ๋อ อ๋อ
แต่งงมากเลยหนิมเขารู้ได้ไงวะว่าบอสอยู่ข้างในเขารู้ได้ไงว่าบอสมาแล้วอะ
นั่นดิเขารู้ได้ไงว่าบอสมา
คือเขาเข้าไปข้างในใช่ไหมเจ้แล้วคือเลมอะ
อ่าฮะ
ยืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมองตรงเนี้ยยังไม่เห็นเลมเลยเลมนอนอยู่ บนเตียง
ที่เติมเลือดเหรอถ้าตรงเนี้ยอ่าฮะ
อ่าใช่ใช่ แล้วเขาก็ไป ตรงไอ้นี่ไม่รู้ว่าเหมือนเขาเห็นไอ้หนิมมั้ง แล้วพอเขาเห็นไอ้หนิมเขาก็
เขาเห็นผมวิ่งเข้าบ้านมั้งแต่เขาดึงตึงแต่ผมเลยไม่ตอบ
แล้วเขาก็เรียกไอ้หนิมบอกว่าใครอะครับเรียกเลมเลมให้หน่อยเขาบอกเงี้ย
อ้าวแล้วเขารู้ได้ไงว่าเรียมๆอยู่
ไม่รู้หรือเขาอาจจะพูดสุ่มมั้งว่าเผื่ออยู่อะไรอย่างงี้ป่ะนั่นแหละแล้วเลมก็เลยลงมาพอเลมลงมาเสร็จปุ๊บ
อ๋อแต่
เออเขาก็บอกว่ามาคุยเรื่องที่ไปคุยที่ทีซีเมื่อวานซึ่งพี่กฐินส่งข้อความมาแต่เลมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะรู้แค่ว่าเขาอยากเป็นแม่สีซึ่งเลมก็แบบเออจะเป็นก็เป็นไปดิ
อ่ะฮะ เออเออเพราะเราก็จะขาย
เออเออ เออแล้วพอเลมไปที่ทีซีเขาก็เหมือนมาคุยเขาบอกว่าเขาคุยกับทางเซเว่นซินแล้วเซเว่นซินโอเคแต่เขาจะไม่ให้เราใส่แต่เขาให้เซเว่นซินใส่แต่เขาจะให้เราเปลี่ยนเลมก็เลยบอกว่า
อ้าว
เลมก็คงไม่เปลี่ยนแต่เลมก็คงไม่ใส่เพราะเดี๋ยวเราจะแยกย้ายอยู่แล้วไม่งั้นมันต้องมาเสียค่าลงสูตรอีกล้านนึงเราจะเป็นประชาชนแล้วไง
อืมอืม อืม อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่าโอเคครับแล้วเขาก็พูดว่าไม่คิดจะเล่นกันหน่อยเหรอครับเลมก็ถามว่าเล่นเล่นอะไรเหรอคะเขาบอกชิงสีสูตรไง
เรามีอยู่20โตนี่ยังจะชิงสีสูตรกันอีกเหรอ
ไม่ถึงพี่ไม่ถึง10ด้วย
เดี๋ยวเจคนเดียวก็แปดละแค่นั้นละ
เฮ้ย
เมื่อวานหนูมันมาอยู่กันประมาณ7-8
ร้านนี้เอาตึงแล้ว
คนนะทั้งวันนะ
หมายถึงความตัวใหญ่ของเจเนี่ยจริง
เลมก็เลยบอกเขาว่าไม่เล่นค่ะเอาเลยแบบคุณเหมาะสมแล้วแบบเขาเหมาะสมแล้วอ่ะเขาก็ถามเลยว่าแต่สูตรสำคัญกับคุณไม่ใช่เหรอคะ
อืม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  จริงเจจำได้ว่า
เออแต่เขาก็รู้เนาะว่าสูตรสำคัญกับเลมเนาะ
เออ เขาต้องการอยู่แล้วไงเรมถ้าเกิดเขาพูดจนถึงขั้นเราเหลือแค่นี้เขายังเออ
เขาบี้เขาบี้อ่ะเมื่อกี้เขาบี้อ่ะ
เขายังถามว่าแบบไม่เล่นกันหรอเงี้ยจริงๆบางคนจะจบเรื่องตีกันตั้งแต่รอบที่แล้วที่เราจ่ายไปแล้วปะ
อืมอืมนั่นแหละ
ก็ยังแบบมีเรื่องสีส่งสีสุดอะไร
เขาบอกว่าไม่คิดจะเล่นกันหน่อยเหรอเลมก็เลยบอกว่าไม่เล่นค่ะเพราะยังไงก็เดี๋ยวก็แยกย้ายแล้วคุณเหมาะแล้วเลมก็เลยบอกเขาไปว่าตอนนี้
อืม
คือในมุมเลมเขาก็แข็งแกร่งพอที่จะใส่แล้วอะ
อืมอืมใช่
เพราะว่าเอาจริงสีสูตรถามว่าเลมห่วงไหมเลมไม่ได้ห่วงนะที่ผ่านมาเพราะถ้าเลมห่วงเซเว่นซินก็คงไม่ได้ใส่เหมือนกัน
อืม คงไม่ได้ใส่ใช่
ใช่เลมแค่ต้องการคนที่แบบเออเหมาะกับสีสูทแค่นั้นพอถ้าเขาดูแลได้ก็ดูแลไปมันสำคัญใช่ถ้าเขาไม่ได้ทำให้มันแปดเปื้อนอ่ะมันก็โอเค
อืม ใช่ ชื่อแก๊งไม่ได้อยู่ที่สีสูตรมันอยู่ที่ครอบครัวต่างหาก
แต่เลมงงอย่างหนึ่งว่าเลมมั่นใจนะเจ๊เลมมั่นใจมากว่าวัน
แต่ โทร DG กันดีกว่า
ว่า
นั้นอ่ะมันมีวันหนึ่งวันที่เขาโทรมาคุยกับเลมอ่ะตอนเลมตกปลากับพวกคุณจิอ่ะ
อือฮึ อ่ะฮะ
คนที่โทรมาแล้วเบอร์อ่ะเขาก็เหมือนจะเป็นเบอร์คนชื่อเซนแล้วที่โทรมาก็บอกว่าชื่อเซนแต่เมื่อกี้ที่หน้าบ้านเอ้ยไม่ใช่ที่หน้าทีซีอ่ะก็เสียงเหมือนคนชื่อเซนแต่บอกว่าไม่ได้ชื่อเซนบอกว่าชื่อพายุเลมก็เลยว่าเอ้างงว่ะ
อืม อ้าว
แล้วเลมมั่นใจนะว่าชื่อเซนจริงๆที่เลมคุยอ่ะเขาก็บอกเลมว่าชื่อเซน เขามีสองคนเหรอเขามีสองคนในหนึ่งร่างเหรอหรือไง
ไม่คนละคนพี่
คนละคนนะอืม
อ๋อแล้วก็ เขาบอกว่าให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ให้กระจายข่าวหลังจากนี้ใครใส่เขาแทงก็คือเดี๋ยวเรากระจายข่าวว่าเราก็ไม่ต้องใส่เสื้อแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
นั่น โอเคว่าเราไม่ใส่แล้ว เพราะเราก็แทบไม่ได้ใส่แล้วนะทุกวันนี้ดูเจ้ดิ
เพราะว่าจริง ใช่แล้วเลมก็บอกเขาไปแล้วว่า AirDrop เราก็แทบไม่ได้เล่นแล้วเขาก็ถามว่า AirDrop ยังเล่นอยู่ไหมเลมก็บอกว่าไม่ได้เล่นแต่มีพี่โนเขาบอกว่าก็มีมาเล่นอยู่บ้างแต่มาน้อยพี่โนก็บอก
ใช่ใช่ มีแค่บางคนที่รู้สึกว่าแบบมันจะไม่ได้เล่นแล้วอ่ะก็เลยไปเล่นอย่างพวกเจ้เมื่อคืนก็ไปกันหกโต
อืมแล้วก็มีอะไรวะ อ๋อแล้วเลมก็คุยกับชิคือก่อนหน้านี้ที่เลมเล่าให้ฟังอะว่าชิมันทักมาเรื่องแบบเรื่องจะรวมแก๊งอะ
อ่าฮะ อ่าอ่าฮะ
แต่ว่าตอนนั้นอะเลมยังไม่ได้พูดรายละเอียดอะไรมากเลมแค่บอกน้องว่าเลมอะไม่อยากให้ชื่อมันหายไปเหมือนที่ชิบะก็ไม่อยากให้ชื่อ DG หาย
อ่าฮะ
อืมแต่ว่าชีมันก็เมื่อกี้มันก็มาคุยมันก็บอกตอนนี้คนมันมีประมาณ20แต่เมื่อกี้น้องมันพูดเหมือนมันจะมีเรื่องกับ LK เหรอใช่ปะเมื่อกี้มันพูดอะ
น่าจะประมาณนั้นพี่เรื่องสีสูทเนอะ
เออน่าจะใช่ใช่เห็นนมหนมนมก็เตรียมตัวอยู่เพราะว่าวันนี้หนมนมเขาหมดโปรเทคแล้วไงเขาก็ระแวงซ้ายระแวงขวาอยู่เหมือนกัน
อ่านั่นแหละ อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะเหมือนที่เซฮายมาพูดวันนั้น
ใช่
แต่นั่นแหละแล้วทีเนี้ยคือเลมก็ยังไม่ได้คิดเรื่องจะไปรวมหรืออะไรหรอกแต่แค่คิดว่าแบบ เอออะสมมติว่าถ้าเราแบบพักใช่ไหมช่วงที่เราพักเนี่ยช่วงที่เราขาย
อ่าฮะ
ไปครับ
บ้านปล่อยพักๆเนี่ยเราอาจจะให้น้องๆไปแบบ
ฝึกฝีมือ
ไปฝึกฝีมือที่นั่นอะไรอย่างงี้
ไปครับไปครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ว่าไป แต่ชีมันก็บอกว่าเหมือนตอนนี้มันมีคนไปรวมมั้ง
อ่า
นั่นแหละเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะเหลือกี่โตหรืออะไรยังไงถ้าเหลือแบบน้อยเราก็ไปเป็นครอบครัว
ใช่ใช่ ใช่
ฟาร์มเอารถประมูล
ใช่แล้วก็ฟาร์มเอาบ้านซุกหัวนอนก็พอ
ใช่
เจ๊จะเข้าป่าไปร้องเพลงให้สัตว์ฟังละ
ไปอยู่คอนโดคอนโดส้มเข้าป่าไหนเจ
เนี่ยป่าแถวๆนี้แหละ
เจไปเล่นรัดไหมเจไปเล่นรัดไหม
เล่นไม่เป็นอ่ะ
สนุกนะเจ
เดี๋ยวเข้าไปแล้ว
ไว้ไปลองก็ได้
แล้วเมื่อกี้คิดชื่อกับชิบะโคตรตลกอะชิบะบอกว่า ก็ตั้งชื่อแบบ DG แซอย่างเงี้ยแล้วก็บอกดากอนแซอะเหรอ ชิมันบอกก็ถ้าพี่กังวลเรื่องไม่อยากให้ชื่อหายอะ
มังกรเสาร์อาทิตย์เงี้ยเหรอ
เออแต่เลมเคยได้ยินมาจากใครวะวันนั้นที่ใครพูดก็ไม่รู้เรื่องนครบาลกับ DG หรืออะไรสักอย่าง
เออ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 คุ้นคุ้นเหมือนกันว่ามีน้องมาเล่าให้ฟังอะ
ใครพูดอะไรก็ไม่รู้แต่เหมือนชีอ่ะมันน่าจะไม่ได้รวมนะแล้วมันพิมพ์บอกเลมว่ามันอ่ะดันอยากรวมกับเรามากกว่าเพราะเราอยู่กันมานานมันบอกเงี้ยแต่ตอนนั้นตีกันยับเลยนะเรากับมันอ่ะ
อ๋อ ใช่คนหนึ่งที่ไม่ไปคือเจ้แน่ๆเพราะเจ้โดนชี้ด่าไม่เอาทรงเลยตอนนั้นอะ
ด่ากันแบบว่า ด่ากันแบบโอ้โหเละเทะอะ
ใช่ แล้วมันเป็นคนแก่ขี้แค้นเลยดิก็เลยไม่ไป
ฝั่งนั้นก็โดนด่าเยอะโดนไอเศษตังค์ไง
ใช่สมัยนู้นใช่
เออนั่นแหละงั้นฝากกระจายข่าวด้วยไม่เดี๋ยวเลมคงคัดไปอ่ะถ้าจะเอาไปจริงๆอ่ะเดี๋ยวเลมคงคัดไป
ก็ลองดูเผื่อน้องๆอยากฝึกก็ไป เอาสิ เขา เริ่มเมื่อไหร่อ่ะไอ้ที่ห้ามใส่สูทอ่ะเพราะว่าเจ๊ว่ามัน
เขาบอ
อาทิตย์
ก็ระหว่าง
กว่าภายในหนึ่ง
หน้า
ที่เรา
อาทิตย์เขาบอกภายในหนึ่งอาทิตย์
โอเคเพราะว่าเชื่อว่าไอ้ที่แบบ
ไม่แต่เราแทบไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วไงเจ้ airdrop เราก็แทบ
มีแค่ airdrop แบบบางคืนที่พวกนาตาลีพี่ขินอยู่เงี้ยเขาก็ยังชวนกันไปเล่นขำๆไง
ก็ต้องบอกเขาว่าหลังจาก
ก็จะได้รู้ว่าเหลือเวลาเท่าไหร่
เหลืออาทิตย์หนึ่งเหลืออาทิตย์หนึ่งถ้ายังเล่นได้ก็คือแค่อาทิตย์เดียว
โอเค โอเค
แต่ว่าหลังจากนี้ก็คือจริงๆก็คือไม่ต้องใส่แล้วก็ได้หมายถึงถ้าไม่ได้แบบมี AirDrop หรืออะไรเงี้ยแต่ถ้า AirDrop จะเล่นก็ประมาณนั้น
โอเคได้